สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาผ้าไทยสวยๆนะคะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ ทอมือนะคะ คุณลูกค้าขาทอมือมัดหมี่นะคะ ลายหน้าคู่นะคะ ผืนนี้คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆ ราคาค่าผ้าวันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดพิเศษสุดๆจากปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้คุณลูกค้าก็เลยบอกว่าให้นุ่มนะตัดเป็นผ้าถุงให้ด้วย วันนี้คุณลูกค้านะคะ คุณพี่ละเอียดนะคะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะ สั่งตัดผ้าถุงสวยๆ สั่งตัดผ้าถุงสวยๆด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถสั่งตัดได้ สั่งซื้อผ้าแล้วบอกว่าให้นุ่มตัดได้เลย คุณลูกค้าคะตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size อัดผ้ากาวเต็มผืน อัดผ้ากาวเต็มผืน คุณลูกค้าคะใส่ดีใส่สวยใส่สบาย คุณลูกค้าก็สามารถนะคะ เลือกเลือกตัดได้เลยนะคะ เลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้นะ เลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้วันนี้นะคะ คุณลูกค้าบอกว่าติดรอบเอวนะคะ คุณลูกค้าขารอบเอวอยู่ที่ สามสิบหก นิ้วได้เลย คุณลูกค้าขารอบเอว สามสิบหก นิ้วค่ะ คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่สวยใส่สบาย คุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่จ๊ะคุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่คะ คุณลูกค้าบอกว่ารอบเอว สามสิบหก นิ้ว รอบเอว สามสิบหก นิ้ว แต่ผ้ารุ่นนี้คุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือมัดหมี่สี่ตะกอเนาะ ความยาวผ้าถุงสูงสุดนะคะ จะได้อยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า ความยาวผ้าถุงจะได้อยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า นะคะ คุณลูกค้านะ เพราะว่าอะไรคะ คุณลูกค้าคะเป็นฟิล์มทอมือขนาดหน้าผ้า เก้าสิบห้า เซน ความยาว สองร้อย เซนติเมตร คุณลูกค้าคะความยาวผ้าถุงสูงสุดได้อยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า นะคะ คุณลูกค้าขา สามสิบหกจุดห้า เซนติเมตร คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ถ้าแบบนี้เรียกว่าผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size เพราะว่าคุณลูกค้าไม่ทราบในเรื่องของสะโพกนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ คุณลูกค้าขาไม่ทราบสะโพกไม่เป็นไรนะ เราสามารถใส่ได้เลยนะคะ นุ่มขออนุญาตทาบนะคะ คุณลูกค้านะ ปกตินุ่มจะใส่เอวสามสิบใช่ไหมคะ คุณลูกค้าขาถ้าเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size แบบนี้ นุ่มก็จะติดตะขอเอวสามสิบ จากนั้นเราก็ค่อยหมุนมาแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาแล้วเราก็มาติดตะขออีกหนึ่งตัวนะคะ บริเวณด้านนอกแบบนี้ คุณลูกค้าขาผ้าสวยมากๆนะคะ ผ้านุ่มผิวทิ้งตัวสุดๆเลย คุณลูกค้าขากับงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสี่ตะกอ คุณลูกค้าขาอัดผ้ากาวแล้วแบบว่าผ้านะคะ นุ่มทิ้งตัวมีน้ำหนักมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้เลย สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาจะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลย คุณลูกค้าขาสวยมากๆเลยเนาะ ผ้าสวยนุ่มผิวทิ้งตัวมีน้ำหนัก คุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบผ้าฝ้ายทอมือพรีเมียม นุ่มแนะนำให้สั่งซื้อผ้ารุ่นนี้ แล้วสั่งตัดกับร้านเราก็ได้ หรือว่าคุณลูกค้าจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ยินดี คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆ วันนี้นะคะของคุณพี่ละเอียดนะคะ อยู่อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยเนาะที่เลือกตัดนะคะ ผ้าถุงผ้าไทยสวยๆนะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าขาผืนนี้ลายนาค ผืนนี้ลายหน้าคู่คุณลูกค้าขาหัวซิ่นตีนซิ่นเป็นสีแดง หัวซิ่นตีนซิ่นเป็นสีแดงตรงกลางแบบนี้เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆแต่ถ้าเป็นผ้าทอมือแบบนี้เนาะคุณลูกค้าซักมือเนาะซักมือนะคะคุณลูกค้าขาใช้ผลิตภัณฑ์ซักผ้านะคะเพื่อแบบ soft ๆหน่อยอย่าไปแบบว่าใช้แบบกัดสีนู่นนี่นั่นเนาะคุณลูกค้าขาเพราะว่าตอนนี้ปกติเราก็ใช้น้ำยาซักผ้าที่แบบว่าเป็นปกติมาตรฐานอยู่แล้วคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สามารถนะคะซักมือนะซักซักซักกับน้ำยาเสร็จแล้วคุณลูกค้าก็ซักน้ำเปล่าหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามครั้งให้สะอาดแล้วจากนั้นเราก็ตากได้เลยคุณลูกค้าขาตากในร่มตากลมโชยๆนะคะแค่นี้ก็สวยงามแล้วนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่มองหาผ้าถุงผ้าไทยที่จะได้นะคะสวมใส่ในช่วงเทศกาลงานบุญคุณลูกค้าขางานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งรวมไปถึงคุณลูกค้าขาเดี๋ยวก็ออกพรรษาจะเป็นช่วงงานบุญกฐินด้วยคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยผ้าที่คุณพี่เลือกซื้อนะคะนี่เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้เลยค่ะลายหน้าคู่เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถสั่งซื้อได้คุณลูกค้าขาขนาดหน้าผ้า เก้าสิบห้าเซนติเมตรค่ะขนาดหน้าผ้า เก้าสิบห้าเซนติเมตรความยาวอยู่ที่ สองร้อยเซนติเมตรเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคลนมัดหมี่ทอมือนะคะสี่ตะกอคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าหนานุ่มนุ่มผิวมากๆคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อได้เลยถ้าคุณลูกค้านะคะนุ่งซิ่นเป็นนะนุ่งแบบว่าจับหน้านางนะคะจับจีบข้างเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะเลือกใช้ผ้ารุ่นนี้แหละค่ะในการนำไปนุ่งซิ่นนะคะคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเดี๋ยวนุ่มนะคะจะลองนะคะจับเป็นแบบว่าเป็นจับจีบข้างให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมคุณลูกค้าขาวิธีการวิธีการนุ่งซิ่นนะคะง่ายๆนะคะนี่เลยเห็นไหมคะเข้าใจง่ายมากๆคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะชื่นชอบสนใจสั่งซื้อผ้าไปนุ่งได้เลยคุณลูกค้าขาสวยมากๆด้วยเห็นไหมคะเราก็ใช้สายรัดซิ่นที่เรามีอยู่หรือว่านะคะใส่นะคะ mix and match ใส่เข็มขัดนะคะเพิ่มความหรูหราให้กับชุดไทยของเราได้อีกหนึ่งรูปแบบคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบแบบว่าใส่แบบนุ่งซิ่นใส่แบบนุ่งซิ่นคุณลูกค้าขาเป็นในรูปแบบต่างๆวันนี้นะคะก็จะเป็นแบบจับจีบข้างปล่อยชายถ้าแบบว่าไม่ได้ปล่อยชายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็จะมามัดอยู่อีกหนึ่งฝั่งนะคะของผืนผ้าแค่นี้เองค่ะคุณลูกค้าขาก็ได้สองทรงละได้สองเซลได้สองทรงได้สองรูปแบบแล้วคุณลูกค้าขางานเกษียณงานเกษียณอายุราชการคุณลูกค้าขาได้ผ้าสวยๆนะคะเตรียมซื้อไว้เลยคุณลูกค้าขาซื้อผ้ารุ่นนี้แหละไว้หนึ่งผืนคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สามารถนะคะออกงานร่วมงานได้หลากหลายงานมากๆด้วยคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจผืนนี้ลายหน้าคู่ผืนนี้ลายหน้าคู่คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยวันนี้นุ่มจัดโปรโมชั่นพิเศษด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะงานผ้าไทยผ้าทอพรีเมียมคุณลูกค้าขา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทลดพิเศษจากปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทสนใจสั่งซื้อสินค้าทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขา ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะคะคุณลูกค้านะ อย่าลืมสแกนที่ คิว อาร์ Code นะคะ คุณลูกค้าขาสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์มาหานุ่มเลยนะ บอกว่าอยากดูอยากชมเพิ่มเติมนะคะ ว่ามีอะไรอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ คุณลูกค้านะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ เห็นตอนนี้ไม่ชัดเนาะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาผืนนี้สวยผืนนี้สวย ถ้าเป็นผ้าซิ่นที่แบบว่านะคะ คุณลูกค้าขาถ้าเป็นผ้าแบบนี้ที่เป็นหัวซิ่นตีนซิ่นเป็นสีแดงนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งลายแนะนำคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะลายดวงดาวสวยๆลายหมากจับนั่นเองคุณลูกค้าขาจะเรียกว่าลายดวงดาวหรือว่าลายหมากจับก็ได้เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเนื้อผ้านุ่มผิวทิ้งตัวสุดๆคุณลูกค้าขาเป็นไงคะสวยไหมถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจรับผืนนี้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทในวันนี้ถ้าสั่งตัดเป็นผ้าถุงสั่งตัดเป็นกระโปรงนะคะตามที่นุ่มแจ้งไว้ความยาวของผ้าถุงสูงสุดความยาวของกระโปรงสูงสุดจะได้อยู่แค่อ่า สามสิบหกจุดห้า นิ้ว สามสิบหกจุดห้า นิ้วต้องขออนุญาตแจ้งไว้ตรงนี้เพราะว่าขนาดหน้าผ้า เก้าสิบห้า เซนยาว สองร้อย เซนติเมตรจะตัดได้แค่นี้เลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะคุณลูกค้าชอบสนใจนะคะจะติดต่อสั่งตัดผ้าถุงสั่งตัดกระโปรงคุณลูกค้าขาโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ส่งรายละเอียดเข้ามาได้เลยสั่งตัดได้เลยงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาทสำหรับรุ่นนี้เพราะว่าค่าผ้า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทสั่งตัดด้วยค่าตัดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทคุณลูกค้าขาถ้าเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือสีตะกอแบบนี้ค่าตัดจะแพงกว่านะคะคุณลูกค้าขาเพราะว่านะคะการอัดผ้ากาวต้องใช้รายละเอียดแล้วก็ฝีมือนะคะมากพอสมควรใช้ระยะเวลาเพิ่มมากขึ้นคุณลูกค้าขาดังนั้นค่ะค่าตัดจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทคุณลูกค้าขาเบ็ดเสร็จจะอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งตัดติดต่อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขางานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาทขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าคุณลูกค้าชอบเฉดสีม่วงผ้าไทยพรีเมียมผ้าฝ้ายทอมือพรีเมียมมีให้คุณลูกค้าเลือกชมเลือกช็อปนะคะสีม่วงพาสเทลกับสีม่วงผืนนี้คุณลูกค้าขาสีม่วงดอกมะเขือเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะผ้าผืนนี้ที่เป็นสีม่วงพาสเทลจะเป็นลายเจกะแจกันต้นสนนะคะคุณลูกค้าขาลายแจกันนะคะต้นสนสวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยหรือว่าจะเลือกซื้อเป็นผืนนี้คุณลูกค้าขาสีม่วงนะคะสีม่วงดอกมะเขือลายปราสาทคุณลูกค้าขาลายปราสาทนะคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆด้วยคุณลูกค้าชอบนะคะผืนไหนคุณลูกค้าก็ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยหรือว่านะคะสนใจนะคะสั่งตัดก็ติดต่อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาศูนย์ แปด เก้าค่ะ ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ ถ้าตอนนี้ได้ดูได้ชมอยู่ทางสมาร์ททีวีคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าอย่าลืมนะนำโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะมาสแกนที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาทักแชทและส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะชื่นชมชื่นชอบนะคะสินค้ารุ่นไหนแบบไหนบอกได้เลยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยคุณลูกค้าขาสวยมากๆเลยวันนี้นุ่มต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่ละเอียดนะคะอยู่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลย สอง พันสองร้อยเก้าสิบ บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาท ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ คุณลูกค้านะสนใจสินค้ารุ่นไหนแบบไหน อย่าลืมติดต่อทักทายเข้ามาได้เลย ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้นุ่มทุกคลิปด้วยนะ สนใจสั่งซื้อสินค้าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe รับโปรจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะคะ ของขวัญของฝากสุดพิเศษเยอะแยะมากมายที่เตรียมไว้ให้ด้วยคุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆเลย เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้นุ่มด้วยนะ